Rising up to the sky. I own the night.
ในเมื่อมีแฟนกูขี้เกียจไป
อ่าตอนนี้ครับสวัสดีครับวันนี้รายการกีฬา Channel ก็มาอัดครับพร้อมกับคุยไลน์ครับ
จะบอกว่าที่ไม่ที
เรามาคุยกันเล่นๆอะนะครับผม
มึงเลิกได้มึง
ดับเพลงแป๊บ เดี๋ยวก็จะมีเพลงลิงมาให้ฟังกันนะครับ เล่นๆกัน
อาทิตย์มัน
มา
เริ่มรำคาญมันแล้ว
แหมใครบอกนั่นคันนี้ เอาละ เรามาคุยกันเลย
วันอะไรเป็นวันที่ห่วยสุด
ฮะอะไรนะคำนั้นหลุดเหรอหลุดเหรอหลุดเหรอ โอ้โหสามหมื่นเหรียญเอง
วันอะไร เป็นวันที่ห่วย
อุ้ยมาแล้วกัญชามา กัญชามาอุ้ยคนละเรื่องแล้ว
วันอะไร ที่ห่วยที่สุด
อืม
เด็กวันจันทร์ เด็กวันอะไรกันมั่งบอกด้วยอยากรู้
เกมเหรอที่อัดเหรอ ถ้าเกมที่อัดอยู่ฮะอะไร
เปล่า วันไปโรงเรียน
ฮะ
วันไปโรงเรียน
อืมไม่ได้ยินอ่ะ
โรงเรียนโรงเรียนเกลียดอะไรไหนที่สุด
อืมไม่ได้ยินอ่ะ
สาดกลับแล้วกู
ประสาทครับ สูบกัญชาอุลตร้าเลดกันครับห้าสิบรูบี้ไปเลย มาดูที่ได้ตัว ตัวอะไรไม่รู้แหละ What the fuck ไม่ yellow ไม่น่าเลย
เขาไม่
แล้วเราจะมีคนบอกว่าบ้า <laughs> ตามนั้น ระวังครับครับ <laughs> ในการอัดไลน์กลุ่มก็คุณระวังครับในการอัด ก็อย่าได้มาพูดแบบนี้เป็นต้น เพราะอาจจะโดนข้อหาว่าบ้าได้ นะครับ โอ้ยแหลกอะ เอาเฮ้ยแหลกแหลกแหลกเฮ้ยเฮ้ย อ๋อวันไหนที่ไปโรงเรียนเก่งที่สุดเหรอครับ
วันไหนมันวิ่งผ่านนะ
ตอนนี้คือขี้เกียจเหมือนกันไม่อยากไปโรงเรียน
วันไหนอะวันไหนเป็นเกลียดที่สุดอะ
อ๋อสอบเราเหรอ เราอยู่ห้องสองคณิตเพิ่มเติมแล้วก็เกลียดวันวันอังคารที่สุด คณิตเพิ่มเติมครูแม่งโคตรเชี่ยเลย ตามนั้น
พละ
ครูพละเหรอโอ้ครูพละเราไม่โหดหรอก แค่วิ่งวันละสิบกิโลแค่นั้นแหละ ไม่โหดหรอกเลยว่าไม่โหดมากเลย อื้อหือแหลกเลย แหลกเป็นบ้า โอ้โหแหลกสุดยอดเลย อื้อหือสุดยอดแห่งความแหลก
ขอให้มัน ตายสูงอ่ะ
ฮะ
มา
อัพแรกก่อนนะครับ ในการเล่นเรนเจอร์ใช้สูตรนี้ นะ อุ้ยศัตรูบาแล้ว ก็ทำไมผมไม่ไม่ได้อัดเรนเจอร์เลยนะ แล้วเกมอื่นว่าทำไมไม่อัดเลยอะประมาณช่วงประมาณสี่วันห้าวันนี้โทรศัพท์มีปัญหาครับ ไปแก้ได้แล้วนะครับ โอ้ super lag โอ้ lag โอ้โห lag สุดยอด ตอนนี้พักพักลบคุยก่อน ใช้ฟีดไปเลยครับ พายุกับฟีดไปเลย โห lag สุดยอดเลย เราจะอัดแค่คลาสเดียวจบดีกว่า โอ้ สุดยอด lag โอ้โหมองทะลุด่านไปเรียบร้อย อืม ทะลุด่านไปเรียบร้อย อืม ทะลุ โอ้ แหลกสุดยอด สุดยอดแห่งความแหลก อ่า เรื่องนี้มีการคุยอะไรต่างๆนะครับ คือภาพมันเนี่ยแหลกเห็นไหม แหลกนะครับ โอ้ สุดยอดแหลก คือโปรแกรมอัดไม่ได้แหลกนะครับ อันนี้ผมไม่ได้พูดในไลน์กลุ่มนะครับ นะ อันนี้หมายถึง caster จริงๆนะครับ คือโปรแกรมไม่ได้แหลกหรอกครับ คือเกมมันแหลก นะ คือมันคุยกับไลน์มันจะแหลกครับ น่ะ ชนะละ เสียงอะไรอะ กระตุกว่ะ ใครบอกอะ คิปเปอร์เหรอ อัดไปกี่นาทีแล้วนะ ห้านาทีแล้ว ประมาณสิบนาทีแล้วกัน โอ้ ซินดี้ ซินดี้มากเลย ก็ตอนนี้มีประมาณหกร้อย sub แล้วนะครับ ขอบคุณมากครับคนที่ sub หืม เมื่อกี้ เล่นต่อกันเลยครับ โอ้โห ตัวในสองด่านก็พอแล้ว แหลกเกิน ก็ตอนนี้รูบี้ก็หาง่ายๆมากเลยครับ ท่านผู้ชม นะ ตอนนี้เสียงไลน์มันโคตรหดหู่เลยครับ ไม่ได้ยินเสียงเลย
กูอยากฆ่า
โอ้ แหลก โอ้ what the fuck อืม อืม โหตีป้อมเราสักเก่งเลยเพื่อน
มาคุยตอนนี้
ไป พายุทอร์นาโด เตอร์ เพื่อน ไปเลย ชนมุนไปเลยเพื่อนอืม
โอ้ยดาว
เอาสองด่านแล้วกันนะครับงานนี้เรา ประมาณเจ็ดนาทีพอนะครับโอ้ตอนนี้แหลกแล้ว โอ้สุดยอดแหลกเลย อืมศัตรูตายหมดเลยครับ คือความแหลกมัน ถ้าผมเอาลายเนี่ยออกนะครับไม่แหลกเลยครับ นะสุดยอดแหลก นะ ตอนนี้ด่านแต่ละด่านง่ายขึ้นนะครับนะช่วงนี้นะ พออัปเดตไปซีซั่นห้าก็อย่าพูดเลยมันไม่ง่ายนะครับนะ นะครับผม ก็เรื่องเสียงใครบอกเสียงอะไรต่างๆกับเสียงตัว ใครบอกว่าเสียงตัวเงินตัวทองครับอันนี้อันนี้เป็น YouTube นะครับ ก็ เออคุณเสียงดีกว่าผมเหรอครับนะถามหน่อย จับเสียงดีตัวเดิม เอาหน้า
มีเคย
เอาละครับ จบแค่นี้ครับคือแรกครับ ปัญหาต่างๆเราค่อยมาทำคลิปบอกตอบปัญหาต่างๆนะครับ คือคลิปนี้ไม่ไหวจริงครับแหลกก็ขอจบเป็นนี้ครับบาย